เย่เย่
เย้เย้
สวัสดีครับผมเฮียโจปากน้ำ
สวัสดีค่ะ น้องติ๊กปากน้ำค่ะ
วันนี้เฮียโจหนึ่งมีโปรโมชั่นใหม่เอี่ยมล่าสุดแกะกล่องมาบอกคุณลูกค้าให้ฟังโปรโมชั่นนั้นคืออะไร
ใช่ เครดิต1 เดือนค่ะ
เครดิต1 เดือน
สามารถออกรถที่เราได้
ไม่ต้องใช้คนค้ำด้วย
ใช่ ฟรีดาวน์ด้วย
ฟรีดาวน์ด้วย
ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ไม่ต้องค้ำ
โปรโมชั่นนี้มันดีไงไหนเล่าอย่างละเอียดให้ลูกค้าเขาฟังหน่อย
โปรโมชั่นนี้ดียังไงก็คือสำหรับลูกค้าที่เพิ่งเปิดเครดิตมาได้1 เดือน แล้วก็บางคนก็ไม่อยากใช้คนค้ำเนาะโปรนี้สามารถใช้ได้เลยค่ะลูกค้าที่สำคัญไม่ต้องใช้เงินดาวน์ด้วย
ก็หมายว่าสำหรับลูกค้าที่เพิ่งไปขอสินเชื่อมาไม่ว่าจะเปิดบัตรเครดิต
ใช่แล้ว ใช่
ไปออกมอเตอร์ไซค์มา
ใช่
หรือว่าไปมีบัตรอะไรต่างๆ
ถูกต้องค่ะ
อีออนยูเมพัทเฟิร์สช้อย
ถูกต้องทุกอย่างเลยค่ะ
อะไรก็ตามที่มีเครดิตที่ประมาณเดือนเดียว
เดือนเดียวใช่แล้ว
แล้วลูกค้าเหล่านี้อยากจะใช้รถมือสอง
ใช่
แต่ไปที่อื่นแล้วไม่สามารถออกได้
ใช่ค่ะ
มาที่ร้านเราตอนนี้ได้แน่นอนเพราะมันเป็นโปรโมชั่นใหม่สำหรับร้านเรา
ได้แน่นอน 100% ใช่แล้วค่ะ
ที่มอบให้ลูกค้า โปรโมชั่นนี้ต้องคุณสมบัติยังไงบ้าง
แค่เป็นพนักงานบริษัทแค่นั้นเองใช่แล้ว
แค่เป็นพนักงานบริษัท
พนักงานบริษัทไม่ต้องใช้
หรือว่าไม่เป็นพนักงานบริษัทก็ได้
ใช่ ไม่ต้องใช้คนค้ำด้วย
ขอแค่มีอาชีพการงานที่ตรวจสอบได้ชัดเจน
ถูกต้องค่ะ
ย้ำนะว่าไม่ต้องใช้คนค้ำประกัน
ถูกต้องค่ะ
ก็คือเอาเอกสารมาเบื้องต้นกับบัตรประชาชนใบเดียวก่อน
ใช่
มาหาน้องติ๊กที่ร้านปากน้ำเกรียงไกรได้เลย
ใช่แล้วค่ะ
ใช้เวลาตรวจสอบเช็คผลเนี่ยประมาณกี่วันทำการจ๊ะ
1 วันค่ะ
1 วันทำการไม่เกินนี้
ไม่เกินนี้ค่ะ
ภาย1วันถือบัตรมารู้เลยว่าจะได้หรือไม่ได้
ใช่ค่ะ
มีแววได้หรือไม่ได้
ถูกต้องค่ะ
โอ้โห ถ้าลูกค้าเขาอยากได้โปรดีๆแบบเนี้ยเขาต้องโทรหาน้องติ๊กได้ที่เบอร์อะไรเอ่ย
099-325-1000 ค่ะ
ครับลูกค้าที่ดูคลิปนี้ของเฮียโจและน้องติ๊กเนี่ยอยากได้รถมือสองแล้วเพิ่งเปิดสินเชื่อมา
ใช่ค่ะ
ไปที่ไหนไม่ผ่านก็เข้ามาหาเฮียโจน้องติ๊กและน้องๆฝ่ายขายที่ร้านได้เลยร้านเราชื่อ
ปากน้ำเกรียงไกรรถมือสองสมุทรปราการค่ะ
กดไลค์กดแชร์ให้เฮียโจน้องติ๊กด้วยที่ Facebook
ปากน้ำเกรียงไกรรถมือสองสมุทรปราการค่ะ
Line แอด YouTube TikTok IG สำหรับวันนี้เฮียโจกับน้องติ๊กต้องขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเย้เย้เย้เย
เย้
้